กินพิสิีเยอะ้วแ้งนเขมากอองมอนน้ำใสจำเลยจะเห็นด้วยจำเลยนะ โอยลืมเกิบหากระยู่เฮิรนได้สมือกับ2คืนและกาได้น,นอนกับลูกชายคืนนึงมือคืนนี้พาธดามานอนนำอยู่หน้าและกามื้อเช้าและกามื้อส่งและกาตอนนี้เบอร์เยอะอยู่เฮิรนแล้วและก็มีอยู่สทางที่จะไปหนึ่งกับแม่นจุดสุ่มเมืองว่าง ไปเมืองว่างนี่ได้ลิ้นน้ำแสน้ำเย็นเย็นสองแมนหน้าก่ายไปพ่ายเฮือขยักอยู่อ่างน้ำเทินนอนในเต็นอยู่ดอนกลางน้ำและก็สามบ้านหน้าหางหน้อยกำลังมีบุญบางไฟแต่ตัดสินเจอได้แล้วหลังจากถามพี่เพลหลายคนในเฟซบุ๊กแต่ละคนก็ มีคำเห็นที่แตกต่างกันแต่ค่อยตัดที่เจอได้แล้วว่าค่อยสิไปเมืองว่างนี่มันมีไก่ปลาเลยอกันไปเพราะอื่นมันไก่ค่อยเป็นคนที่ยู่งเหินได้มีเหงแล้วมันจะไม่มีความสุขกับการอยู่เพราะฉะนั้นต้องหาทางไปกะไม่ได้ไปโดยเป้่าประโยชน์ก็ถือเวไปเฮ็ดพร้อมอุปกรณ์เกมพร้อมเต็มร้อยสำหรับการเฮ็ดเวเอาเยียบกันเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวสิพาทุกคนลงทางไปที่จุดสุ่มเมืองว่าง ในระยะทาง80กิโลเมตรนี้แต่เข้าสิปรโซบพพอกี่เลอนั้นซื่นไปสะดับหับส้มภพอพ,อพอพกัดโตเป็ยนยอดเลยไม่เห็นหุ่งทากเลยที่เพิลแถวนี้กำลังจูดน่าจะจูดสูตรเพอเต็มการเฮ็ดทรงข้ามกับมันต้น วันนี้อากาศห้อนนี่คือขบวนวัยรุ้นกี่กลับมาจากการไปลิดน้ำยูโหฝ่ายนาะเตอร์พ่อกระิีไปโห่ายขึ้นกันแต่ยังรอท่าในบ้านเซลเพิ่นเอาเขิงเป็นไปลิดน้ำมาชนในบ้านไปลิดน้ำ มาฮอดบันทาดแล้วพอดีอากาศห้อนหอน,หอนก็เลยโสนในบ้านเซลไปล่นน้ำหัวผายเป็นเวเป็นงานอะนมาซนในบ้านไปล่นน้ำพอดีมือเป็นวางพอดีตากไปเบิ่งแน่เห็นไม่ลุ้นก็ไปหลายๆในบ้านเซลนี่ในบ้านคนดังไดเ <c oughs> วลายูทูบเบอร์เพิ่มากก็มักสิเจอเจ้าหลดเนาะ มากสิพอหรอกพราบ้านดองมาบ้านผู้ไทยดำมาผู้อ,อื่นมากกันมาทางไหนกับมันมหาหาาอาจะนั้นมหาเลยนะเออจะจอกมาหาในบ้านแซ่ลอดมหาชายรถไถบานนี้ชิลเลเฮ้ยจะได้ใช้รถไถชูป,ประตูจะไปดีนนำเนี่ยใช้ไถชูอ๋อเออชูเพิ่มไหมเอาชกใช่เด้อใช่หลังนาหลังหลังละน,อน้องเออนาเอา้ย <c oughs> <c oughs> ลงลง<ๆ>ลงลง okay, ม,มาเชิญเบอร์มือห่อนชุบนี้เข้ากอนนี่อุปกรณ์ในการลิ้นนำลอยดำลอย้ำแบบนี้มันจะมีมือลินนำเจี๊ยบต่อแต่เฮาว่าเลิงในบ้านเซลต่อนี่ในบ้านคนดังเวลาเวลาเพิ่มมากกับมากหมานสิพอแต่ในบ้านเซลเนาะ เป็นผูผพาไปทั่นไปนี่เพื่อนกับเป็นคนที่เฮาเจอว่าบ้านทาตแถวนี้เนี่ยเป็นบ้านท่องเที่ยวต้องมีคนมาเที่ยวต้องมีคนมาถ่ายมันเครียดเฮากับเป็นเป็นแรงท่องเที่ยวนะฮะออเป็นคนทำหูก็แห้งดีแนละ้วเนาะอ่ะอากับมิลายภาคโซนเนาะพวกม,มาแต่เมืองมาแต่ยังกับก็บมาหาเป็นนั้นนี้ก็พาไปเบิ่งฮันเบิ่งนี้ กันเพิ่มมาบรรทัดละแมน่นสบายเจอเรุ่เหลืองเยอะไปหันเยอะไปนี่เยอะไป่ายหัน่ายนี่โอ้บรุ่นมาหลายเลยมีฮอตปูมาขายน้ำกับปราดาผู้สาวผู้บ่าวเขามาแต่ลิ้นนำห,หนนนนยุดขายอยู่หานเพิ่มมาขายอยูน่นี่ประเทศตัวนะมา,างเงินเพิ่มได้บ่กเออมัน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  S <S เออน่าแนวนั้นระบอกเต็มการเซอร์ปีใหม่จะน้อยนี่เนาะโอ้ผู้าวน้อยพาก,กันมาลิ้นน้ำทางหลังบรรดาแมค่ะคะ้าพ่อค้ากำลังเกมหานบ่อนนี้สิเป็นบ่อนขายเครื่องบุญปีไม่จกน้อยนี้ปีนี้บางที่เขาอาจฉริาลินบุญปีหม่อยู่เมืองว่างก็มีจากที่แต่ละปีเขาไม,ม่ได้ชนเจอนาะบุญปีไม่มาหลายปีแล้ว คนมาลายลีอันนี้ท่างเขากำลังไปในขณะที่คนอื่นกำลังกรบฟ <laughs> ปัดเบิ่งทางฝ่ายมื้อนี้มาลินมาเบิง่งโลเคชันและเมื่ออื่นในบ้านฮื่นแผนสิเกณิ์บรรดาจอมยุทธมาดำป่า เบิงแน่ว่างน้ำสี่น้ำนี่ยุ้ยสี่หม้อลกดอันนี้คือใส่โดยธรรมชาติน้ำยู่โาไฟนะ้าเตอร์ใส่ซัมเลอร์น่ะขึ้นเอาแต่ว่าแต่ละว่างนะสามารถแนมเห็นป่าทุกตู่ขนาดคขำจนทีห้าโมงเลยนี่มาเจ้าเบลเชูนะบมาดีไอมาเจ้าเบลรักชาวมามาไทายไยไทยทย,ทยนี่คือวังที่ไวรุนเขาลินแล้วได้นี่นี่จูเฮ็ดน้ำคุณนะ่ะ แมนบอสบ้าวู้ฮู้วู้ฮู้ง่ที่สุดเตะเข้ากับมาฮอดโฮไฟน่าเตอพี่โฮฮฮู้ฮู้ยูจุดนี้แหละแมนป้าสงวนโฮไฟน่าเตอร์และกับมีบางเขตบางบอนเป็นว่างสงวนพร้อมแล้วก็อันนี้เป็น อ้างน้ำของชลประทานที่ปล่อยน้ำลงไปเฮอหลายๆบ้านอยู่หลุมพุนลงไปนับตั้แต่บ้านทัดนั่งลาวนาเตอร์นา,นาย,ยมลงไปกูดงาไม้เดือดถึงมีแม้นฮักพือได้ฮักเขาโต้อันงาไม้อันนี้นะอันนี้นะฮักเขาโต้อนอันนี้นะโอ้คุ้มขนาดมือนี้เบิงวิวทิวทัศน์นะคุ้มกับการขับรถลุยขี้ฝุ่นมา แส่เย็นเย็นังเวนถังเวนก็นสิมาแสอยู่นี่เอาเป๊ปซี่เย็นเย็นมากินคุณประโยชน์ของเกิบเตะถือกับสบายตีนผ่าตีนรถก็ได้หลายๆคนมักถามเวลาเห็นค่อยเสือเกิบดีๆนเนาะเสือเกิบเจกเจอช่วงหลังๆมาน,นี่เวลาออกมาเคตเนาะแล้วขี้ฟุ่นมันหลายตีนเมาออกลอกและเสือเกิบอันนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้ตั้งเจอจะมาิ้น,น้ำก็เลยซบเกิบอันนี้มาแล้วก็มีผู้ถามว่าเอา้าเกิบเจ้านะ่ะเกิบแตะเพชรทรายมันสีฟ้ามันพื้นมันคือสีเขียวของปลอมบ่โว่าเดี๋ยวโอดของก่อนเนาะอันนี้มีแมนของปลอมเด้ออันนี้เป็นเกิบแตะลุนลิมิเต็ดมีเพลงหนึ่งหมื่นคู่เท่านั้นในโลกนะปโปรเจกต์พิเศษคอแลบระว่างนี้ ช้างดาวกับห้านคูเกอบแตะคอลเลกชันนี้จะเฮ็ดเอาอมาขายในคอลเลกชันละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีเพลงหนึ่งหมื่นคอลเลกชันซื้อท่านแล้วก็ท่านซื้อมีท่านแล้วก็มดเชิงคอยก็ได้มาชุดหนึ่งจะผลิตจากอย่างพาราแท้ผู้ทรงก็คือเก็บแตะทั่วไปทั่วต่างทั่วอะพื้นจะเป็นสีเขียวสายจะเป็นสีฟ้าและการในสายมันก็จะมีคำว่าส้างดาวห้านคูปกติมันก็จะเป็นยี่ห้อช้างดาวละละเนาะอันนี้มันจะเป็นห่านคู่ช้างดาว เป็นเกือบแจ้เ,เวอร์ชันพิเศษส์หาเนอพร้อมปัจจุบันมีม,มีขายแล้วพี่น้องเยเสียงเขตเขตเพื่อนในบ้านอันนี้นะเ,นเนสียงเคสเท่าโอทั้งเนื้อเสียงแวดแวดแวดเนียนะเสียงเขตตะโอทวัดวัดวัดอยู่นะใสค่คาลิ่นี่นแนมเห็นป่าเลยอยู่พื้นนี่นะก้น้ำใส่ซัเลอร์จะเคยเห็นเนี่ยบัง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 ใ่านผู้ชมเห็นว่าน้ำมันใส่ซัเลอร์นะ มันอยู่ที่กนีนี่คือความใสของน้ำนะมีเฮือบุญปีใหม่คนมาเต็มอยู่นี่มันจะไปที่เลอรใส่ซัมบํมบัดด้วยสารคลอรีนในสะรลอยน้ําแต่อันนี้คือความใสธรรมชาติอันมีกุ้งนะอยู่แนนอยู่พื้นน้ำไหมน,น,นะเออที<า>่อนเะ<า>เอาพื้นยิ่เข้ามาเขาซอนเอาสบีงซอน นี่แม่นเรายอร่อท้อกันเดอ้อบางบ้านนี่ไปท่ายไปลินไปเที่ยวนี่ไปท่าย,าย,าย,ายบ้านเขานี่ยถืในบ้านเขาหายเอาปกสบ้านมาจับฉ้ำอันนั้นย้อนความมีเขาเจอแต่ว่าคือบรรทัดนางเล่าเนี่เป็นบ้านทองเทวเป็นบ้านที่แคะมาคนมากผู้นําซุมชนก็มีวิสัยทัศน์ที่ทัดโลกแน่เลื้งแบบนั้นมีหีในบรรทัดนอนในบ้านเนาะ ในบ้านผู้นำสุมชนเ่ยยืนยันยเลยว่าแห้งมาซ้อยกันท่ายมาซอยกันโปรโมทออทางบ้านกับแห้งสีเป็นการข้อมกขบเจอการเยอะขอ,อนำอย่างหนึ่งเดอ้อสำหรับผู้ที่มาลินมาเที่ยวอยู่หัวฝ่ายนาเตอร์นี่นะเยาะขอ,อนำพี่น้องเลยจะเฮารักษาความสะอาดซอยกันเลื่งขี้เยือสิ่งที่เห่านำมากก็ถือทองอยางมากเก็บเมื่อเ,เดอ้อมีฉันมาทิมอยู่นี่นี่อู้เสียดายความสวยสดงดงามของธรรมชาติ กันยังเห็นขี้เหยื่อยู่นี่นะเมื่ออื่นนี่สิเฮ็ดกิจกรรมก็ไปลุ้นบรรทัดก่อสิผ้าก,กันมาเก็บขี้เหยื่อนีน้ขึน้นอ่อเล้ยวเออก็มีเยอะสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นมาทำลายความสวยงามของธรรมชาติกับบ้านเลี้ยวบ้านนี้เออโอ้โหข่าวาไปเลื่องขี้เหยื่อน่ะฮะคอดนบซะพี่น้องเอ,อ้ยเพื่อถือมาแล้วก็ถือมอือสิปไปไปเท่ากัน ่ะเก็บเลยเตโตไปหาโตเมื่อเท่านี้ของเจ้าน่ะขอบเจอเด้อเ้็นี่ดีโอ้ยไปเก็บขี้เงยอยู่หัวผายทุกทางไปดินน้ำได้แบบนี้เชียวมันน้ำม้วนขี้เงยแล้วอยู่หัวผายอ้าวเขาตัดออดมันยากอ่ปลาหันล้วมันมีมีทงยางดำเซืร์ีิเงยใหญ่ๆนะมีมี มีมีขายแม่ค้าหลายหลายฮมันก็เลยเอากระเป๋าใหญ่กระเป๋าข้อเสื้อเขิงส่งมาแต่ละเธอนะาแตหลายเติมน่าจะมัดสีกระเป๋าใหญ่เลยเลอเฟอร์ําหรับคียเนอร์ในโหรฝ่ายที่พ่อไปเห็นมาแล้ววันนี้กระเป๋าใหญ่เพื่อนไม่ได้ขายเธอฟรีอบเจอแม่ค้าอยู่ตลาดจุดสุ่มืางวังอ่ะก็หมมไปทุกอนนั่นแหละไปคนรถนั่นแหละ คือคืนขนาด,นนดาวัอนี้แสดงว่าวันนี้จะเท่ามามีท่านเก็บขี้เยอะแล้วก็จะมาซื้อนี่ได้ผู้ชอยใหม่แล้วนี่นชูบอาเลยได้ว่าสูสีชอยมาสุดได้ <laughs> ชูบอลเลยได้ว่าสูสีชอยแจกจ่ายเลยแจกจ่ายเลยผู้ละถงผู้ละถง สบายดีพวกแม่พี่น้องพี่เผลอประชาชนชาวเน็ตขอต้อนรับสู่โฮฝ่ายเซโนยกะโฮฝ่ายนาเตอร์แต่เก้าและคนเขตนี้จะจื่อซื้อโฮฝ่ายนาเตอร์วันนี้เขาก็เดินทางมาครับในบ้านเซลมือว่านนี่ละมากับในบ้านขำแล้วเนาะในบ้านมานะมาอาบน้ำว่ะมาเลยคนก็มาเที่ยวหลายโซนนี้แหละ ขีเยอรมันหลายคือเห็นอันนี้เลยนี่เก็บไปเลยได้ช่วยเออก็เลยล่มกันกลับในบ้านว่าโอ้มืออื่นนี่เฮาโซนอาสาสมัครจักสี่ห้าคนมาซ้อยกันเก็บขีเยอรอันนั้นยู่หฝ้ายให้มันเป็นระเบบแล้วก็เฮาก็เฮ็ดบอลทีมขีเยอรซื้อถุงยางมาเพิ่มมือนี้ก็มากันมดนี่แหละแมนมดนี่แหละผู้ตามมาทางหลังแล้วก็ไปเจอน้ำทางก็โซนไปเก็บซอยน้ำเลยขึ้นแนวนี้นะ มาเด้บาเลยเถอะนะคันมีเวลาว่างมาช่วยทำกันเก็บขี้เยืะอกับมีลังเกตด,ด้้ยเด้อมาเลยได้คือเดียวแล้วก็มาพี่แจกแแกถุงยางให้เลยได้สิเก็บไปแต่พี่เลยแล้วเรากระเฮ็ดจุดทีมเลยเด็ได้สมาชิกมาเพิ่มอีเลยเด้อได้ทีมมาเพิ่มอีกสองคนผูนี้สามคนการสำหรับเพ่อที่มีภารกิจหรือนัดผู้สาวกะมีมีปัญหาแต่ถ้าเพิ่มมีเวลาว่างโยโฮมกิจกรรมนำแต่เฮ้ากะ ยินดีต้อนหับนะมีฮหัเตืบบ่ในบ้านเชวเพิ่นสหูจุดกี่เหยดีก็เลยขอเพิ่นมาเป็นผู้นำผู้นำทาง Cú nằm phạ hết lời Nạ thông giảng nằm dưới nàng Kêu không mất đấy là chủ phụ du nắm này đâu. มีอยู่ทุกซอกทุกมุมมาหลีด้คิงเงยเลยแล้จังห้ามไปเบิ้งขนาดทอจุดนี้ชืกก้อๆก่าโหป้าไปต่อเบิ้งนั้นป้า เขา,าเฮ็ดจุดไปเฮอแล้วก็ชมอ้อายเอ้ยเพอนีก็สีจัดการยูโซนนี้นนเฮ้ามาเชิญผงไวน้นี้เรียบร้อยอู้ก็มันแตะลงนี่นี่มันฮูวิธีไปแล้วแบบน,นี้เห็นความสามัคคีแบบนี้แล้วนี่อนาคตต่เหานี่ ตั้งบริษัทเก็บขี้เยื่อเมืองวังจำกัดมหาชนฮุ้งฮืองแน่นอนเอาไปพุ่นได้เอาไปทงแย่อยู่ในป่าไปลุ้นเอาซอยแน่ซอยแน่เฮ้ยเออขนาดนั้นเอาซอยแน่ย่อม Hộp bờ máy Ok hơn mình này phải xin mấy lời thôi kép ở tại khi nhờ ở thì là học khát áo <cười> <cười> นี่คือมาเจอน้ำท่างไปลุ้นชุมนี้คู่นี้ชื่อนั่นเลยตัวเจ้านะจ้าเออตัวเด็กชื่อซลิโนซชูลิโน่ตัวเด็กบลาโดนัทโดนัทเฟอร์พูวันนี้ได้ชื่อนั่นเลยเออครบเจอหลายๆอันนี้แม่นพูทางนี้แน่บักลาชื่อนั่นเลยฮะซูนี่ซูนี่เอออ่ะพักผ่อนตามสบายไปลุ้นที่มาลินกะตามสบายพอดีชุ่ม เร่นี้มันจะเฮ้ามากเลยเจอกันในระว่างทางแล้วก็ยังมีอีลายคนได้ที่ชอยเฮ้าเก็บมีแมนเท่านี้ดอกแต่ว่าเขายังค้าลิ้นนำอยู่ในในระว่างนี้กะเพื่อทุกคนไปลิ้นไปโหตามสบายต่เฮาก็สิได้เฮ็ดภารกิจในขั้นต่อไปนั่นก็คืองงการล่ำเล่งขี้เงยอออกจากพื้นที่แบบนี้นะกููออชาาผู้บา่าเดี๋ยวนี้จะเฮ้ามีจุดทีมขี้เงยเลยเด้ออันน่ะทีมที่ <c oughs> ที่เจ้าถือไปนะทีมลงกระเป๋าตัวนี้เด้อย <c oughs> ู่พุนก็มีไปจุดไปจุดยู่อย่าลืมได้ มีตีเขามันนี่มีบอลทิมจะทิมชิเลมีแมนว่าเขาจะทิมตามที่สังเกตเบิง้งผู้ที่เขามาลินมาเทวกับมีแมนว่าเขาจะทิมทที่ดีบโดท้อแต่ว่ามันมีมีบอลทิมมันมีมีจุดและก็เลยมันก็เลยย่างใหญ่แน่นั้นและวันนี้ท่เฮาก็เลยอำนวยความสะดวกด้วยการเหตเป็นจุดทิมขี้เยอไว้เฮ่อเป็นจุดเป็นจุดและก็เพื่อถือเพื่อไปก็ทิมลงฮันก็สังเกตจากแต่ละคนเวลาเขาถือขี้เยอมาเขาไปเก็บเขาก็เก็บซ้อย พูกคนก็ขอถงยางเขาไว้แต yeah, nice ่เฮาได้เ hmm. ฮ็ดบ่อนทีมข oh, really? right. ี้เยอรเป็นจุดเป็นจุดไว้ชุดทางเลยขี้เยอรที่เจ้าเนี่ยขอความผมมือทีมลงฮันเดอร์คอบเจอลายลาเก็บเอาได้เล่อยเอาไอเทมมื่อเลยเมื่อแล้วกันแล้ววิเลยมาเก็บขี้เยอรขายชื้อผู้นักท่องเที่ยวโตยางนะเอาขี้เยอรมาแล้วเมื่อทีมพร้อมโอเคคอบเจอลายๆโชคดีโอ้หมุนขนาดด้วยพวกนี้ เขากองมาทางนูกอันเดียวอะไรจับดูนะคนตสถานนี่ได้เขาต่ำได้รถโหอนคิโยซีแห่งม้าได้เหรอได้สิ่งที่ต้องการแลนะมีสุขไหมป้า โถวันนี้ละถงก,กระเป๋าเฮ้ภารกิจหอบที่2ของในเฮาก็คือเอากระเป๋าวันนี้ไปหุบเอาขี้เยอะอยู่ในกระเป๋าใหญ่แล้วก็หากออกมาอยู่จุดไว้เพอเพิ่มผูมูลเพิ่นเอาไปทิ่มต่อเพิ่นมีฝากชวนที่หับไปชอบเรื่องขี้เยอะ แต่ห้านี้มาซ้อยผู้ประมูลเพิ่นเพิ่นม่ได้จ้างดอกจีดอาสา <c oughs> มาซ้อยเก็บแล้วกลับไปมอเพิ่บบอลอันน่ะมันมีบอลเวนอยูแ่แต่ผู้ที่เพิ่นประมูลงานอ่าลู่ล้ำในบ้านนี่แหลนะเนาะเออเหม่อนอ่าพนักพิสูจนความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในกะเกียยใช้ปีใหม่นีละแต่ว่าแต่เหากับจิตอาสาสวยอ,อ,อยากให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเฮอมันจบมันงามตั้งแต่นี้ไปหาปีใหม่ยังอีหลายมือ และคนนี่มากทุกมือทุกมือแลวกะทิมทุกมือทุกมือมันกระสีหกไปนะบัดน,นี้บัดมาเก็บบัดเดียวมันช่เป็นเรื่องเงี่ยแต่ถ้าเขาจัดระบบะบียบไวแต่แต่เมื่อนี้อ่ะมันกระสีสบ,บายแต่เะคนมากกระทิมเชนีทิมเชนีบัดผู้ประมูลเพื่อนมาเก็บต่อกะเ <c oughs> ก็บมาจากจุดมาโลดโดยไม่ต้องไปลอยไปงมมาอยู่น้ำคือท้ายานะท้ายาคือ,อน้อยเฉพาะกิจมีสิทีิเยอะนี่